อยากขายของใน TikTok ทำคลิปปักตะกร้าต้องรู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง โซปังโซจึ้ง เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ ผมเองมีผู้ติดตามเกินล้านทำคลิปปักตะกร้าเป็นอยู่แล้ว ยังต้องซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านเลย บอกแล้วไงต้องรู้เขารู้เราเขาสอนอะไรกันทุกวันนี้เราต้องรู้ด้วยไม่งั้นจะตกยุค ทุกวันนี้มีหนังสืออย่างนี้ให้อ่านสูตรลับปักตะกร้านายหน้า TikTok แล้วนี่คือชำแหละเนื้อหาอย่างโหดนะ เอาความลับอินฟูมาแฉแท้ๆ เห็นหัวข้อป่ะ อันนี้คือมือใหม่อ่านได้นะ ส่วนข้างล่างจะเป็นไอเดียปักตะกร้า แล้วดูแยกหัวข้อสินค้ามาละเอียดยิบ หกสิบเก้า อย่างโอ้โหชุดทำบุญชุดสังฆทานก็ยังไม่เว้น ถ้าใครเคยเรียนการตลาดมาจะรู้ว่าเวลาเราได้สินค้ามา เราจะต้องวิเคราะห์ SWOT ข้อดีข้อเสียโอกาสอุปสรรค วิเคราะห์ Target Group จะต้องรู้ว่าสินค้าตัวนี้ทำคอนเทนต์ขายให้ใคร แล้วดูสิ่งที่แอมทำไม่ต้องคิดกันเลย กลุ่มเป้าหมายเป็นใครเลือกสินค้ายังไงแอมบอกไว้หมด แถมยังมีไอเดียคอนเทนต์มาให้ด้วย นี่มันคือคัมภีร์ TikTok การตลาดแบบเข้าใจง่าย ใครอยากได้กดเลยครับ อยู่ในตะกร้าตรงนี้ละ ทุกวันนี้อยู่ยากแล้วผม